สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับก่อนอื่นครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้านะครับผมของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปอัปเดตราคา พี อาร์ นะครับผมในช่วงวันสุดท้ายของปีนะฮะตอนคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกันสักนิดนึงว่าราคาในสิ้นปีนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะเวลาที่เราเปิดปีใหม่มาเนี่ยเราจะได้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของราคาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับ แล้วก็ร้านนะครับจะมีวันหยุดปีใหม่นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่ง มกราคมและ สอง มกราคมครับเราจะหยุด สาม วันนะครับแล้วเราจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สาม มกราคมครับ เรื่องต่อมาครับราคาที่เราทำการอัปเดตนะครับจะเป็นราคาที่เรารับซื้อปลีกอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีราคากลางนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นราคาที่แข่งขันกันในพื้นที่แข่งขันกันในตลาดเท่านั้นนะฮะดังนั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกสามารถเอาราคาของผมนะครับผมไปเปรียบเทียบพิจารณาในการตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับราคามันจะไม่เท่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ท่านดูเราท่านจะได้รู้ว่า เทรนด์ราคาเป็นอย่างไรบ้างและมีสินค้าอะไรที่สามารถขายได้บ้างและวิธีการคัดแยกสินค้าจะคัดแยกอย่างไรนะครับที่ทำให้คุณขายขยะได้ในราคาที่สูงที่สุดครับ เรื่องที่สามที่อยากขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ยังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราพนักงานช่างพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัตินะครับเป็นเพศชายอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีครับพนักงานขับรถถ้ามีใบขับขี่นะครับผมพิจารณาเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะใบขับขี่ทหนึ่งทสองนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะฮะอัตราต่อมาที่รับก็จะเป็นอัตราพนักงานยกของทั่วไปนะครับคุณสมบัตินะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอัตราที่รับก็คืออัตราแม่บ้านนะครับตอนนี้แม่บ้านรับเป็นเพศหญิงอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีถ้าเคยผ่านงานแม่บ้านมาก่อนจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไปดูในช่วงของปลายปีกันสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ราคาอะไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวน้ำมันพืชก่อนเลยครับวันนี้น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับห้ามเททิ้งเด็ดขาดให้ทำการกรองตะกอนเศษอาหารนะครับผมกรองพวกเศษกระเทียมเศษหนังไก่กรองออกให้หมดแล้วก็ทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับผมหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บก็สามารถใส่แกลลอนมาได้ใส่ขวดมาเลยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทสำหรับในหมวดของน้ำมันพืชนะครับดังนั้นย้ำอีกทีนึงนะว่าสำหรับน้ำมันพืชนะครับห้ามเททิ้งเด็ดขาดให้ทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขแล้วก็กรอกใส่ขวดใส่ปี๊บมาขายได้เลยเพราะพวกนี้เนี่ยราคามันค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ในปีหน้าเองเนี่ยตอนนี้ความต้องการในเรื่องของตัวน้ำมันพืชต่างๆเนี่ยเท่าที่ทราบข่าวสารราคามานอกจากโรงกลั่นเนาะ อาจจะไม่ได้มีการขยับขึ้นในช่วงต้นมกราคมนี้แน่ๆนะครับแต่ว่าปีหน้าก็ต้องมาติดตามดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำมันโลกด้วยนะว่าถ้าในส่วนของพวกน้ำมันดีเซลมีการปรับขยับขึ้นเนี่ยหรือน้ำมันพวกน้ำมันพืชมีการปรับขยับราคาขายขึ้นเนี่ยไอ้พวกนี้ขึ้นตามแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามข่าวสารราคาใกล้ชิดนิดหนึ่งนะหมวดต่อมาที่อยากพามาดูก็จะเป็นในส่วนของพวกเพชรใส วันนี้นะครับเพชรใสหน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะสำหรับที่พิษณุโลกนะครับย้ำอีกทีนะสำหรับเพชรใสนะครับผมไม่ต้องกี่ฉลากไม่ต้องเปิดฝาสามารถใส่มาขายได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเพชรใสเองเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ราคามันขึ้นกระทันหันเนี่ยมันเป็นออเดอร์จากทางจีนมานะครับคาดว่าถ้าหมดล็อตนี้นะครับตัว พี โอ เนี่ยน่าจะมีราคาปรับเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามข่าวสารในส่วนของตัวเพชรนิดนึงด้วยนะเพราะว่าราคาตัวนี้ผมเชื่อว่าอยู่ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณานิดนึงเนาะแล้วก็ติดตามข่าวสารใกล้ชิดเนาะส่วนในหมวดกระดาษเองในช่วงสิ้นปีนี้นะครับต้องบอกตามตรงว่าเป็นช่วงขาลงของเขานะแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าในช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ยราคาในหมวดของกระดาษต่างๆนะครับผมน่าจะมีการปรับขยับลงอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะครับสำหรับในหมวดของกระดาษต่างๆนะเพราะตัวนี้ก็ยังค่อนข้างมีความกังวลอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านเนาะในช่วงสิ้นปีเนาะตอนนี้ก็ยังมาใช้บริการกันได้เพราะร้านเรานะครับผมจะเปิดรับซื้อของนะครับถึงวันที่สามสิบธันวาคมเนาะ วันที่สามสิบธันวาเนี่ยเราจะเปิดซื้อของเนี่ยถึงเวลาบ่ายสองนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะก็ยังสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะหรือไม่มั่นใจก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือพูดคุยกันก่อนได้นะฮะเพราะช่วงนี้เองก็เป็นช่วงสิ้นปีที่ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มทยอยนะครับผมเคลียร์บ้านเคลียร์ออฟฟิศต่างๆเพื่อจะเอาของมาขายนะฮะลำดับต่อมาที่อยากพามาดูในสิ้นปีนี้จะเป็นในส่วนของพลาสติกครับ วันนี้นะครับพวกพลาสติกรวมนะครับพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์สองที่เป็น เอช ดี พี อี ตระกูลเบอร์สี่ที่เป็น แอล ดี พี อี และตระกูลเบอร์ห้าที่เป็นตระกูล พี พี นะครับวันนี้พลาสติกรวมนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสำหรับพวกพลาสติกรวมนะพลาสติกรวมผมย้ำอีกทีนึงนะว่ามันขายได้เกือบหมดเลยแล้ววิธีการ test นะครับผมให้ใช้วิธีการตัดเศษไปลอยน้ำสมมติว่าพลาสติกตัวไหนที่เราไม่มั่นใจนะครับให้ตัดเศษไปลอยน้ำดูก่อนได้เลยนะถ้าเกิดว่าตัดเศษดูแล้วเอาไปลอยน้ำแล้วมันลอยน้ำแสดงว่าขายได้แต่ถ้าเกิดตัดเศษไปลอยน้ำแล้วมันจมลงไปแสดงว่าขายไม่ได้นะอันนี้จะเป็นวิธีการดูนะครับผมในส่วนของตัวพลาสติกต่างๆนะครับ ลำดับต่อมาที่ผมอยากพามาดูจะเป็นในส่วนของหมวดของแกะกันสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีแล้วเนาะพวกตระกูลโลหะมูลค่าสูงต่างๆเนี่ย ราคานะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ในทิศทางที่ดีเลยเริ่มกันที่ตัวไส้แอร์ทองแดงก่อนเลยนะครับตัวไส้แอร์ทองแดงวันนี้นะครับผมหน้าร้านนะจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทนะครับแต่แนะนำนะให้ทำการแกะอย่างที่ช่างของผมกำลังแกะอยู่ดีกว่านะครับตอนนี้นะครับถ้าแกะออกมาเนี่ยตัวท่อทองแดงนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละสอง ร้อยสามสิบ บาทนะครับสำหรับพวกตระกูลทองแดงเนาะแล้วก็จะมีนะครับที่ช่างของผมกำลังแกะอยู่นะครับจะเป็นพวกอลูมิเนียมหนาต่างๆเนาะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมหนาเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาทนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของหมวดเหล็กบางซึ่งปีนี้ราคาเศษเหล็กเนี่ยปิดปีนี้เนี่ยถือว่าราคาใช้ได้นะเริ่มที่ตัวเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโครงเครื่องซักผ้าต่างๆนะฝากระโปรงรถตะแกรงพัดลมต่างๆเนี่ยวันนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเหล็กหนานะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยววันนี้เหล็กหนาเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละเก้าบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทสำหรับตระกูลเหล็กหนานะครับเศษเหล็กปิดปีมาราคาถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเปิดปีมาเนี่ยเศษเหล็กเนี่ยน่าจะยังสดใสอยู่นะแล้วก็ในกลุ่มของ construction ต่างๆในกลุ่มของกลุ่มก่อสร้างเนี่ยก็ยังมีทิศทางที่ยังพอไปได้นะครับตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเศษเหล็กเนี่ยค่อนข้างคลายความกังวลได้นะครับที่ผมกังวลเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีในส่วนของหมวดกระดาษซะมากกว่าที่ปีนี้กระดาษเนี่ยมันปิดปีในราคาที่มันค่อนข้างต่ำนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ในปีหน้าต่อว่าสถานการณ์ของพวกโรงกระดาษหรือความสามารถในการจำหน่ายเนาะคือถ้ามันขายดี supply มันก็จะมีราคาที่ดีขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับในหมวดของกระดาษต่างๆเนาะ สำหรับในช่วงท้ายปีนี้นะครับก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าขอขอบคุณลูกค้านะครับผมทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจนะครับขายขยะรีไซเคิลกับเรานะมาตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยก็เป็นปีที่เราเนี่ยมีลูกค้าใหม่เนี่ยเยอะมากๆซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ให้ความสนใจแล้วก็หันมาคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเรานะครับได้ดูแลบริการท่านนะฮะแล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้เองเนี่ยผมก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆก็ขอให้คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดนะครับก็อย่างแรกเลยนะ เมาไม่ขับนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายมากๆนะฮะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านนะครับด้วยความสวัสดิภาพนะครับผมปลอดภัยเนาะค่อยๆเดินทางนะครับไม่เป็นไรนะฮะจะได้ไปใช้ชีวิตใช้ชีวิตใช้เวลากับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักในช่วงของปีใหม่นี้นะครับแล้วก็เปิดปีใหม่มาปีหน้าก็ขอให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนไปด้วยกำลังใจนะที่จะสู้แล้วก็ลุยงานในปีต่อๆไปนะครับในช่วงท้ายคลิปก็ขอฝากในทุกกลุ่มธุรกิจของบริษัท CW ด้วยนะครับเริ่มจากธุรกิจรีไซเคิลนะทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์ม Facebook Youtube TikTok ไอ จี นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับคุณเจอผมแน่นอนอย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้เพราะบริษัทเราเนี่ยก็จะมีเนื้อหามีคอนเทนต์ใหม่ๆมากมายที่จะทำให้คุณรู้เกี่ยวกับในเรื่องของเทรนด์ราคารู้เกี่ยวกับสินค้าที่ขายได้ขายไม่ได้รู้เกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะต่างๆที่จะทำให้คุณขายขยะได้มูลค่าที่สูงที่สุดที่คุณควรจะได้รับนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้ด้วยนะแล้วก็จะมีธุรกิจกลุ่มสุขภาพนะครับจะมี CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับจะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลาสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้และจะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับจะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองทุกท่านก็สามารถที่จะ เข้ามาอุดหนุนใช้บริการกันได้นะฮะแล้วก็จะมีธุรกิจในส่วนของ CW Media นะครับเรารับผลิตสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับเราถนัดมากๆเกี่ยวกับงานวิดีโอที่เป็นการเล่าเรื่อง storytelling ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้เพราะเราสามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะครับมกราคมจะมีเข้าไปทำงานที่กรุงเทพด้วยนะก็สามารถที่จะสอบถามอุดหนุนหรือเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ